อยู่กันในช่วงสุดท้ายกับข่าวภาคค่ำนะคะไปติดตามเรื่องของแฟลตเคหะชุมชนนวมินทร์139นะคะที่เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้พักอาศัยหลายรายเลยที่เขาออกมาชูป้ายขอความเป็นธรรมเพราะว่ากรณีที่คนที่เขาอาศัยอยู่ในแฟลตนี้นะคะคือเขาก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทีนี้เขาตั้งคำถามว่าถ้าเกิดว่าอยากจะไปเรียกร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาจะต้องไปขอใครระหว่างการเคหะหรือว่าบริษัทเอกชนเพราะตอนนี้ ในความเข้าใจของผู้พักอาศัยเนี่ยเขางงว่าเอ๊ะตกลงแล้วใครที่จะต้องมาดูแล ชีวิตของเขานะคะเพราะว่าบริษัทเอกชนก็ออกมา take action ว่าก็เนี่ยผมเป็นคนเก็บค่าเช่าดูแลแต่นาก็มาคุยกับผมสิแต่ว่าทีนี้นะคะในเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าวันนี้เองเนี่ยทางการเคหะนะคะก็ออกมาให้ข้อมูลว่าเอาล่ะพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของการเคหะนะคะไม่ใช่ของบริษัทเอกชนและปรากฏว่าการเคหะกับบริษัทเอกชนที่ดูแลแฟลตอยู่ที่เขาอ้างเนี่ยมีข้อพิพาทกัน
ค่ะ
ล่าสุดตัวของร้อยโทชัยรัตน์ทองบริบูรณ์รองผู้ว่าการเคหะแห่งชาติชี้แจงประเด็นการพิพาทกันระหว่างบริษัทเอกชนกับการเคหะว่าก่อนหน้านี้การเคหะแห่งชาติเนี่ยก็จ้างบริษัทเอกชนบริษัทนี้แหละมาช่วยดูแลมาเก็บค่าที่พักของพี่น้องประชาชนในการเคหะนะคะแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาให้การเคหะปรากฏว่านะคะทีเนี้ยเขาก็เอามาส่งให้แต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยสักเมษาถึงมิถุนายนปีที่แล้วเนี่ยบริษัทเอกชนบริษัทเนี่ยไม่ได้ชำระค่าเช่าของลูกบ้าน
อื
ให้การเคหะแห่งชาติ
ม ค่ะ
พอการเคหะไปทวงไปถามปรากฏว่าไม่ได้รับคำตอบ จนกระทั่งมาถึงมกราคมที่ผ่านมานี้เองนะคะการเคหะก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากลูกบ้านว่าเอาละเนี่ยทำไมถูกตัดไฟถูกตัดน้ำแล้วก็ถูกละเมิดต่างๆทีนี้มันก็เริ่มมีประชาชนบางส่วนมารวมกลุ่มกันขอเรียกร้องให้ทางการเคหะแห่งชาติและก็บริษัทเอกชนเนี่ยออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏว่าการเคหะก็ประชุมกันค่ะแล้วตัดสินใจยกเลิกข้อสัญญากับบริษัทเอกชนแห่งนี้ นะคะซึ่งการยกเลิกสัญญาเนี่ยทั้งสองฝ่ายรับรู้เมื่อหมดสัญญาการเคหะก็จะมีสิทธิ์เชิญประชาชนมาเป็นคู่สัญญากับการเคหะโดยตรงซึ่งประชาชนไม่ต้องทำสัญญาเช่าห้องกับบริษัทเอกชนอีกแล้วไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรองผู้ว่าการเคหะค่ะ
ค่ะ
ได้รับข้อร้องเรียนถึงการสภาพความเป็นอยู่ในชุมชนนะครับ แล้วก็ปัญหาหลายๆด้านนะครับซึ่งเราก็มาแล้วก็มาขอให้ประชาชนเนี่ยเขียนคำร้อง นะครับเพื่อเป็นลายลักษณ์อักษรหรือบาง ท่านที่ไม่สะดวกก็ให้ทำคลิปถ่ายเก็บเสียงไว้นะครับเพื่อเป็นข้อพิสูจน์ว่าการเคหะเนี่ยรับ ข้อร้องเรียนจากประชาชน แล้วพอการเคหะเข้ามาการเคหะก็ไปดำเนินการแก้ไขให้ นะครับไม่ได้มีข้อขัดแย้งอื่นๆนะก็ปฏิบัติแล้วบริษัท บางส่วนที่บริษัทรับนโยบายมาแล้วบางท่านเนี่ย หรือบางบริษัทเนี่ยนะครับไม่ทำตามนโยบายของการเคหะนะครับไม่ลดเราขอให้ถ้าท่านลดแล้วท่านต้องเอาเอกสารที่ลด มาเคลมกับการเคหะนะครับต้องมีว่าได้ออกลดให้ประชาชนจริงแต่ถ้าท่านไม่มีมา เราจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านลดให้ประชาชนนะครับเพราะเราลดค่าเช่าให้ท่าน ในฐานะเช่าเหมาอันนี้ถ้าไม่มีมาเราก็ถือว่านะไอ้รายละเอียดอย่างเงี้ยเป็นรายละเอียดปลีกย่อยต้องขออนุญาตให้ไปคุยในเรื่องของส่วนกระบวนการที่เราดำเนินการไปแล้วก็คือกระบวนการทางยุติธรรม
นี่นะก็ชี้แจงเหมือนกับว่าบริษัทเอกชนเนี่ยคงไม่ได้ทำตามเงื่อนไขสัญญาที่รับไปจากการเคหะนะคะก็เลยเป็นข้อพิพาทกันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือเห็นบอกว่าทางการเคหะเองก็มีการรวบรวมหลักฐานเอกสารทั้งหมดทั้งมวลเสียงสนทนาอะไรต่างๆนะคะเพื่อเตรียมที่จะดำเนินคดีซึ่งเรื่องนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แล้วก็ฝากไปให้บริษัทเอกชนเนี่ยว่าขอให้ดูสัญญาให้ถูกต้องเพราะว่าการกระทำทุกอย่างล้วนเป็นไปตามข้อสัญญาขอให้ทำความเข้าใจอย่าถือโทษโกรธกันนะคะทีนี้
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่หลายคนก็เป็นผู้พักอาศัยอยู่ที่แฟลตเคหะชุมชนนวมินทร์139นะคะก็คือว่าเอาล่ะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์คลี่คลายลงไปแล้วเนี่ยในเรื่องของการที่จะต้องมาดูแลกันเนี่ยจะยังไงก็ยืนยันโดยตรงนะคะว่าการเคหะเนี่ยก็มาดูแลโดยตรงแล้วจะจ่ายค่าเช่าค่าอะไรยังไงเนี่ยก็มาที่การเคหะเลย
ค่ะ
แล้วก็สถานการณ์แบบนี้ตอนนี้นะคะก็ทางการเคหะแห่งชาติเองก็มีนโยบายลดค่าเช่าห้องให้กับประชาชนทุกครัวเรือน
ค่ะ
นี่นะคะก็
อืม
ถ้าครัวเรือนไหนมีการชำระค่าห้องในวันที่1ถึง10 ของทุกเดือนสามารถนำเลขท้ายใบเสร็จไปตรวจกับสลากกินแบ่งรัฐบาลและมารับรางวัลกับการเคหะแห่งชาติได้เช่นเดียวกัน
อ
นี่นะคะก็เป็นนโยบายที่
ื ม
ให้ความช่วยเหลือกันนะคะ
ค่ะ
ก็เอาออกมาชี้แจงแบบนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่นำเสนอข่าวไปเนี่ยคือ ตัวของผู้พักอาศัยเนี่ยก็ ไม่รู้จะไปพึ่งใครอะมาประกาศก็ชัดเจนแบบนี้ว่าเอาเอกชนดูแลฉันหรือว่าจะเป็นการเคหะการเคหะก็ชี้แจงแบบนี้
ใช่